Transaction Fee และ Funding Rate คือเดียวกันไหม แล้วมีวิธีการคิดคำนวณยังไงในการเทรดนะครับในคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับจากเพจลองทุนครับ คลิปนี้ครับเราจะมาตอบคำถามเพื่อนๆกันนะครับเกี่ยวกับ funding rate นะครับแล้วก็ transaction fee นะว่ามีความแตกต่างกันหรือเปล่า มันมีการคิดคำนวณยังไงนะครับในการเทรดฟิวเจอร์นะครับก่อนอื่นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่ามันคือตัวเดียวกัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ transaction fee เนี่ยเราจะมีการเก็บเป็นครั้งๆนะครับก็คือสมมุติเรามีการซื้อขายครั้งหนึ่งหรือว่ามีการเปิด position long ปิด position long นะครับทุกๆครั้งที่เรา action เนี่ยเขาจะมีการเก็บ transaction fee นะครับซึ่งตรงนี้มันจะมีค่าธรรมเนียมส่วนลดต่างๆ ที่ผมเคยทำคลิปไว้ก็เพื่อนๆลองไปดูย้อนหลังได้นะครับแต่ในฝั่งของ funding rate เนี่ย funding rate มันจะเป็นการเก็บทุกๆ 8 ชั่วโมงนะครับซึ่งจะมีตัวเลขเปอร์เซ็นต์การเก็บอยู่บนหน้ากระดานการเทรดฟิวเจอร์นะครับในตัว perpetual contract นะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถเข้าไปดูได้ มันก็จะมีการนับถอยหลังด้วยนะครับซึ่งผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วเหมือนกัน แต่วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันดู แล้วก็จะมาพูดถึงตัวไฟล์ Excel ด้วยว่ามันมีการคำนวณตัว funding rate แล้วก็ transaction fee ยังไงนะครับแต่เราไปดูกันในตัวหน้าแอปพลิเคชันเลยครับ แล้วเรามาอยู่ในหน้ากระดานเทรดของ Binance แล้วนะครับ คราวนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูในฝั่งของ funding เนาะที่มันเกิดขึ้นที่มีคำถามเข้ามานะครับ funding เนี่ยปกติมันอยู่ด้านบน แล้วตอนนี้มันติดลบด้วย เราเห็นบวกมานานละนะครับแต่นี้มันติดลบลบ 0.002%นะครับ อันนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าคนที่เปิดฝั่ง short เนี่ยจะต้องจ่ายค่า funding ให้กับคนที่เปิดฝั่ง long นะครับ คนที่เปิดฝั่ง long เนี่ยจะได้รับ funding ทุกๆ 8 ชั่วโมงนะครับเขาจะมีเขียนเขาดาวอยู่เห็นไหมเขาดาว6ชั่วโมงคือนับถอยหลัง 6 ชั่วโมงหลังจากเนี้ยนะครับ แต่เขาจะมีเงื่อนไขอยู่ว่า every 8 hour นะครับ เก็บทุกๆ 8 ชั่วโมงนะครับ ถ้า 8 ชั่วโมงหน้าเนี่ย ตรงนี้เป็นบวก หมายความว่าอะไร หมายความว่าคนที่เปิดฝั่ง long ต้องเป็นคนจ่ายค่า funding ให้กับคนที่เปิดฝั่ง short นะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้เราไปดูในไฟล์ Excel กันว่าวิธีการคำนวณเนี่ยค่า fee หรือว่าค่าธรรมเนียมในการเทรดหรือว่าค่า funding เนี่ยมันมีการคำนวณยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูที่ไซส์ก่อนนะครับ หลักเกณฑ์สำคัญเลยนะครับ ตัวไซส์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ไซส์คือปริมาณการซื้อขายของเรา ถ้าสมมุติเราทำการซื้อขาย Bitcoin ที่ราคา 40,000 42,000นะสมมุตินะ ไซส์ 10,000นะครับ 10,000 ดอลลาร์นั่นประมาณ 300,000 บาทใช่ไหมครับ ค่าธรรมเนียมเราจะมาเริ่มที่ค่าธรรมเนียมก่อน ค่าธรรมเนียมในการเทรดเขาจะเก็บทุกๆ ครั้งใช่ไหมครับที่ผมบอกต้นคลิปไป ก็คือเก็บ 0.1% นะครับในการเทรดซื้อครั้งหนึ่งเก็บ 0.1 ขายครั้งหนึ่งเก็บ 0.1 นะครับแต่ถ้าเกิดเรามีลิงก์ส่วนลดที่ผมแนบไปให้ ที่ผมบอกลด 20% ลด 20% เนี่ยมันคืออะไร 20%ตรงนี้มันจะลดค่าธรรมเนียมของเราในการที่เราจะต้องจ่ายเขานะครับจาก 0.1 ก็จะเหลือ 0.08% เห็นไหมคือถ้าตรงนี้มองดูมันอาจจะน้อยเนาะแต่ถ้าเกิดเราเทรดปริมาณเงินเยอะๆเนี่ยลดได้วันหนึ่งหลายพันบาทเลยอะนะครับคราวนี้ในฝั่งของ Binance เนี่ยมันก็มีการจ่าย BNB นะครับจ่ายค่าธรรมเนียมโดยใช้ BNB เนี่ยลดไปได้อีก 25% นะครับถ้าสมมติเราใช้ BNB จ่าย ลบไป 25% โดยประมาณเนี่ยมันจะเหลือประมาณ 0.055 โดยประมาณนะครับ ดังนั้นค่าธรรมเนียมที่เราจะต้องเสีย ในการเทรดตรงเนี้ย 10,000 ไซส์ 10,000 เนี่ยเราลองคำนวณดู 10,000 ถูกไหม 10,000 คือไซส์ที่เราเทรดคูณกับ 0.055% ปึ๊บ เราจะต้องจ่ายประมาณ 5.5 ดอลต่อหนึ่งครั้งที่เราทำการยิงออเดอร์ไม่ว่าจะเป็นซื้อหรือขายก็แล้วแต่นะครับ ก็จ่ายเขียนงี้ดีกว่าจ่าย 5.5 ดอล นะครับก็ประมาณ 180 บาทนะครับโดยประมาณนะครับ อันนี้คือการซื้อขายแบบ spot เนาะแบบแรกนะครับ คราวนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูในฝั่งของ future บ้างนะครับ future เมื่อกี้เราในฝั่งของ BTC เนี่ยเราได้ค่า funding มาคือลบเท่าไหร่นะ 0.002 ใช่ปะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าคนที่เปิดฝั่ง short เนี่ยต้องจ่ายกับคนที่เปิดฝั่ง long นะครับผมจะยกตัวอย่างตัวเองดีกว่า เป็นคนที่เปิดฝั่ง short ดีกว่า ว่าผมจะต้องจ่ายเงินให้เขาอะ จะต้องจ่ายเท่าไหร่ ทุกๆ 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง นี่นะครับทุก 8 ชั่วโมงเราต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเทรดในปริมาณ 10,000 ดอลลาร์เหมือนกัน อันนี้เลเวลเลทเนี่ย คูณ 1 ก่อนเลย ง่ายๆ คูณ 1 ก็คือเหมือนการเทรด spot เลย คูณ 1 นะครับ แล้วเราจะไปพูดถึงคูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 อีกทีหนึ่งนะครับ คูณ 1 ก่อน 10,000 ใช่ปะเราก็ไปคิดคำนวณง่ายๆเลยก็คือตัว 10,000 เนี่ยคูณกับ 0.002% 0.002% ปุ๊บ ถ้าเกิดสมมุติเราเทรด future เนี่ย นะครับทุกๆ 8 ชั่วโมงเราต้องทำการจ่ายค่า funding 0.2 ดอลลาร์เอง นะครับ 0.2 ดอลลาร์ ถูกไหม ที่เราจะต้องจ่าย นะครับ ตัวเลขตรงนี้อาจจะเปลี่ยนก็ได้ อาจจะเปลี่ยนเป็นสมมติเปลี่ยนนะ เปลี่ยนใหม่นะ อันนี้ 0.02 ใช่ปะ ตรงนะลบ 0.02 02 ถ้าชั่วโมงหน้านะครับ เป็นเท่าไหร่ เป็นบวกอะ เป็นบวก 0.002 เงี้ย นะครับ จากที่เราเปิด short อะ เราจะกลายเป็นได้ถูกปะตอนแรกเราติดลบถูกไหมเราต้องจ่ายเขาเพราะว่า funding มันติดลบ เห็นไหมฮะแต่ถ้าเกิดสมมติชั่วโมงหน้า funding เป็นบวก ไซส์เท่าเดิมไม่มีการขยับเขยื้อนเปลี่ยนอะไร เราก็จะได้รับ ค่า funding ตรงนี้ เห็นไหมครับ 0.2 ดอลลาร์ได้ขึ้นมาอ่ะแล้วถ้า 8 ชั่วโมงหน้าล่ะ 8 ชั่วโมงหน้าเปลี่ยนเป็น 0.1 เลยอะ คิดยังไงคำนวณยังไง เป็นบวกเห็นไหมเป็นบวกคืออะไรคนที่เปิด long คนที่เปิด long ต้องจ่ายถูกไหมครับเราเปิด short เราได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไปคำนวณอีก คำนวณใหม่ 10,000 คูณกับ 0.1% ปุ๊บเราได้ 10 ดอลเลย จากเดิมไซส์ 10,000 เหมือนเดิมนะ 10 ดอล เห็นไหมจากเมื่อกี้ 0.2 เราได้เป็น 10 เลย ใน 8 ชั่วโมงถัดไปนะครับ ที่กำลังจะมีการแลกเปลี่ยนค่า funding กันนะครับ แต่คราวนี้ในฝั่งของ leverage ถ้าเรามีการปรับ leverage นะครับเป็นคูณ 3 ล่ะ การปรับ leverage เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราต้องจ่าย funding เพิ่มนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้มีการเปิด position เพิ่มเข้าไป leverage คือ margin ที่เขาให้เรามา ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดหรือไม่เปิดเนี่ยขึ้นอยู่กับเรา ถ้าเราเปิด leverage เป็นคูณ 3 แต่เราไม่ได้เปิดสัญญาเพิ่มอะไรเงี้ย เราก็จ่ายค่า funding เท่าเดิม แต่ถ้าสมมุติเราเปิดเป็นคูณ 3 แล้วเราไปเพิ่มสัญญาเพิ่มตัว position ของเราในฝั่งเดิม สมมุติเปิดเพิ่มฝั่ง short เข้าไปนะครับ แล้ว funding เท่าไหร่ funding เป็นลบอยู่เนาะ สมมติเพิ่มฝั่ง short ไปเป็น 10,000อ่ะสมมุตินะ 10,000เอ้ย30,000สิโทษที เพราะว่าคูณ3ใช่ปะมีเงินต้นอยู่ 10,000 ก็ใช้ max position เลยคือ 30,000นะครับ เพราะฉะนั้นเราเสีย funding เท่าไหร่ เป็นลบถูกไหมครับ ก็คูณ 3 เหมือนกัน ตาม position เรานะครับ อ่ะ example case อีกหนึ่งอัน 0.1 funding เป็นบวก แล้วเราเปิด position ไป leverage คูณ 3 นะครับ แล้ว position เต็มของเราคือ 30,000 เราจะเสียค่า funding หรือได้ funding เราเปิด short อยู่นะ เราเปิด short เราจะต้องได้ funding จากคนที่เปิด long ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น 30 USDT เลย บวก บวกเข้ามา 8 ชั่วโมงปุ๊บเงินก็จะเข้ามาในกระเป๋าเรา 30 ดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดในไซต์นี้รายละเอียดตัว funding เท่านี้ เปอร์เซ็นต์ตามเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตาราง Excel เนาะที่ผมคิดว่าเพื่อนๆ น่าจะเข้าใจคำว่า funding rate แล้วก็คำว่า transaction fee มากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กัน แล้วสรุปความรู้ในวันนี้กันนะครับ เพื่อนๆ ก็ได้รู้แล้วเนาะว่า funding rate มันคืออะไร แล้วก็ transaction fee มันคืออะไร แล้วมีการคิดคำนวณยังไง ถ้าใครมีคำถามก็พิมพ์เข้ามาสอบถามในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับ ลองทุนได้เลย หรือว่าในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ลองทุน แล้วถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆที่เรารวบรวมข้อมูลมาให้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งของ Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market นะครับ วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ